ครับ
เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเป็นยังไงคุณพ่อวันนี้เดินแบบครั้งแรกไหมคะ
โอ้โหตอนเมื่อกี้หลังเวทีคือผมแบบน้ำตาคลอเลยอ่ะเพราะว่าวันนี้คุณจุ๋ยยังไม่ได้มาด้วยแล้วก็ยังแบบที่รักเธอจะไม่มาจริงเหรอจะปล่อยให้เขาไปกับลูกสองคนจริงใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลัวว่าแบบเขาจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไงเราก็ตื่นเต้นสุดๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ทำได้แล้วก็แบบโอ้ยดีใจขอบคุณมากเลยครับ
เดิน คนเดียวก็ได้นะคะเมื่อกี้
ใช่เดินคนเดียวก็ได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่พี่ๆเขาติดต่อมาก็คือติดต่อน้องคนเดียวนี่แหละก็คืออยากจะให้น้องมาเดินแบบในวันเด็กคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็กังวลว่าพีเจเพิ่งจะ2 ขวบ1 เดือนเดี๋ยวกลัวเกิดงองแงเกิดไม่เดินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลำบากพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาคุณพ่อมาด้วยก็ได้ค่ะ
บีบยังไงอ่ะเออบอกน้องยังไง
แล้วบีฟยังไงตอนที่บีฟแบบว่าเดินเดินอะบอกยังไง
เห็นไปจิ้มอยู่ข้างเวทีบอก
ใช่บอกหนู
จริงๆแล้วคือเราซ้อมมาซ้อมเดินแบบตั้งแต่ที่บ้านแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมอยู่ที่บ้านอ่ะก็คือเราก็จะซ้อมบอกว่าเนี่ยพีเจเดี๋ยวเราไปเดินแบบกันนะแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าแบบพูดชื่อแล้วพีเจก็เดินออกมาก็ปรากฏว่าที่บ้านอ่ะตอนซ้อมอ่ะก็คือเขาไม่ได้เดินหรอกพอพูดชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งปู๊ด แล้วเขาก็วิ่งกลับมาคือแบบไปเร็วกลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าโหนี่ถ้าวันจริงเขาวิ่งอย่างนี้นี่คือแบบฮาเลยนะ เป็น finale ที่แบบรวดเร็วแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้ก็ตอนที่ ก่อนที่เขาจะขึ้นเดินอะไรเงี้ยครับก็อุ้มไปที่ข้างๆแคทวอล์กแล้วก็ไปชี้ว่าพีเจเดี๋ยวเราเดินตรงนี้แล้วก็มาหยุดตรงนี้แล้วก็ไปหยุด bye bye พี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยส่งจุ๊บอยากทำท่าอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยครับตอนแรกก็บอกก็ถามเขาว่าพีเจเดินคนเดียวได้ไหมครับ ได้ไหม
เดินได้ไหมลูก
ได้หรอ ป๊าป๊าไม่ต้องเดินด้วยก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ไหมครับ
ต้องมีป๊าป๊าไหม
ต้องมี
มีไหม ต้องมีเนาะ
ต้องมีเนาะ
แล้ววันนี้หมามีน้องไปไหนอะ
เอามามี
หมามีไปไหน หมามีไปไหนหมามีเลี้ยงเจเพลใช่ไหมบอกพี่ๆหมามีเลี้ยงเจเพลครับ หมามีเลี้ยงเจเพล
กลัวไหมว่าจะตื่นเวทีอะไรเงี้ยพอมาเห็นของจริง
เอาบัวลอง
กลัวมากพี่กลัวมากยังบอกจุ๋ยอยู่เลยว่าแบบ ไม่เคยจะไปทำงานอะไรแล้วแบบตื่นเต้นขนาดนี้มันเหงื่อแตกจริง เหงื่อแตกจริง นี่ขนาดแบบเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะนะสำหรับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแค่นี้แต่ว่า ซับเหงื่อให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ
เออเราตั้งเหงื่อ
ป๊าป๊าเหงื่อแตก
เออ
เอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยมีล่ะ
เนี่ยแหละ
เออ
ฝั่งนี้ด้วยครับ
ไหนไหนละ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๊าป๊าหอมแก้มน้องได้ไหมครับ
เก่งมาก
ได้ไหม
โอ้ย ชื่นใจ
และอย่างวินาทีที่แบบว่าเดินเสร็จแล้วเป็นไงโล่งอกขนาดไหนแบบว่า
ตื้นตันมากน้ำตาคลอน้ำตาคลอมากจริงๆแบบเหมือนลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็เขาทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งแล้ว
เออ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 
มันเป็น feel นั้นจริงๆอ่ะเมื่อกี้เกือบร้องไห้แล้วอะ
เออ
ตอนลงมาคือมันดีใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมีช่วงที่แบบพอไปครึ่งแคทวอล์กแล้วเราลองปล่อยให้เขาเดินไปเองปรากฏว่าเขาเดินได้เขาไม่ร้องตามเราเขาก็แบบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำได้อ่ะ
แล้วบอกว่าวันนี้จะให้อะไรไหมคะแบบว่าเหมือนกับ
รู้ไหมว่ามาทำงานหรืออะไรยังไง
ถ้าทำเสร็จเนี่ย
ครับวันนี้น้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
วันเด็กนะลูก
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมอยากกินอะไรครับอยากกินอะไรน้องอยากกินอะไร น้ำแข็งอะไร อ่ะพูดดังๆเต็มๆเสียง
เออ
อยากกินอะไรนะครับ
น้องแข็ง
<laughs> อยากกินน้ำแข็งใส
มักน้อย มักน้อย
เอ็นดู
ใช่อยากกิน
ใส่นมด้วยนะ
เออ
ให้คะแนนหน่อยครับคุณครูวันนี้
ไอเออ
วันนี้เต็ม10ให้20ไปเลยครับคือแบบ
เอ อแสดงว่างานหน้าก็สบายแล้วสิ
งานหน้าก็ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึง <laughs> ว่างานเขาให้ทำอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้หนูเก่งมากเลยลูก
เอ้ย
หม่ามี้ต้องภูมิใจในตัวหนู
เออ
อ่ะแล้ววันเด็กคุณพ่อมีแผนจะพาลูกไปวันเด็กอะไรที่ไหน
เนี่ยฮะพามาที่นี่แหละ
อ่า
พามาที่นี่แหละ
แล้วส่วนใหญ่น้องไม่อยากได้ของเล่นอะไรเงี้ย
วันนี้เขาก็ไปด้อมๆมองๆรถคันใหญ่อะครับรถเปิดประทุนที่เป็นแบบรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พีเจอยากจะได้คันที่ใหญ่แล้วก็แพงที่สุด
เออเลือกถูกต้องมา
เลือกถูกมาก
ใช่
ก
วางอยู่หลายคันมากโซนของเล่นเด็กเมื่อกี้เขาก็ชี้พีเจอยากจะได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้เป็นรถอะไรลูกรถอะไรครับเป็นรถอะไร
อ๋อถูกต้องรถอะไรรถอะไรลูกรถถังเหรอรถอะไร
ไม่ใช่รถเก๋งรถยนต์
รถอะไรรถอะไร
กระบะ
รถกระบะ
เอากี่คันครับเอากี่คันพี่เจครับเอากี่คันวันนี้เอากี่คันดี
อ๋อ เอากี่คันลูก
เอากี่คันครับ
ทำนิ้วเลยทำนิ้วเอากี่คันดีลูก
หนึ่งสอง ห้า
ห้าคัน
เอา5 คันอ่ะยองยืนด้วย
โอ
เอาไปเล่นกับน้อง
้
คัด
ใช่ไหม
หมดแล้วนะลูก
คืออย่างงี้ค่ะแบบหลายคนก็แซวพอเห็นแบบน้องออกงานอะไรเงี้ยบอกว่า
เอายังไง
พี่ยงต้องเซ็นสัญญาเลยไหมอะไรเงี้ยมีคนติดต่อ
พี่ยงเอาไปช่วยเอาไปฟูมฟักให้หน่อย
เอาไหมล่ะคุณพ่อให้ไหมล่ะ
เปิดโอกาสเต็มที่เลยเพราะว่าคือเราก็ไม่ปิดกั้นหรอกครับว่าเขาแบบอยากจะโตขึ้นเขาอยากจะไปทางไหนอะไรยังไงจะแบบไปสายกีฬาหรือจะไปสายร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เราก็คุยกับจุ๋ยว่าเราก็พร้อม support เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พื้นฐานหลักก็คือเราก็ต้องให้เขาเรียนไปด้วยแล้วก็ถ้าเขาชอบอะไรเราพร้อมสนับสนุนพร้อม support ตลอด
ค่ะหรือว่าจะไปอยู่กับพี่ชอตคะลูก
ไปอยู่กับพี่ชอตไหม
พี่เจอยู่กับพี่ชอตไหม
ฮะ
ไม่เอา
ไม่ไป ฮะ
อะไรบอกพี่ชอตที่สวยสวยที่สุดเลย
พี่ชอตสวยที่สุดนะลูกเนาะ สวยที่สุดในแกรมมี่เนาะใครสวยที่สุดคะในแกรมมี่
ใครสวยที่สุดในแกรมมี่นะ
เออ
พี่ชอตครับด้วยสิพี่ชอตครับพี่ชอตครับ
แล้ว
ครับ
จะไปอยู่กับพี่ชอตไหมครับ
ไปไหม
ไปไหม
ไม่
ไม่ไป
ไปอยู่กับพี่ต้นหอมไหมลูก
จบละ
ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
แล้วหนูอยู่กับใครดีนะอยู่กับมามีไหม
อยู่กับใคร ป๊าป๊า
พี่แจ็คสวยไหมในวันนี้พี่แจ็คสวยไหมพี่แจ็คสวยไหมครับ
ใช่ไหม
ไม่อยากจะมองเลย
ไม่ วันนี้
อะไรนะ
แต่ว่าไหนๆก็ พี่ๆที่เขาเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงมาเขาก็ภูมิใจด้วยอยากฝากบอกอะไร
เมื่อไหร่ลงมาลูก
ครับ
เออแม่
ไหม
ก็
ออนไลน์
แม่ออนไลน์
ขอบคุณมากๆ